พนมใจ ถวายเทพ ถวายธรรม พนมคำ บังคม พนมผา พนมแถน พนมธาตุ ทิพย์ศรัทธา พนมรุ้ง พนมฟ้า พนมดิน เรียนท่านศรีธรรม ราชแก้ว รองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์ ประธานในพิธี และขอต้อนรับท่านชวนินทร์ วงศ์สถิตจิรการ ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองพร้อมคณะ ท่านหัวหน้าส่วนราชการ และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ประจำปีพุทธศักราช 2568 ในระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 ณ อุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ กระผมลีนวัฒน์ วาลีประโคน เจ้าหน้าที่จากองค์การบริหารส่วนตำบลจระเข้มาก และเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดบุรีรัมย์ รับหน้าที่เป็นพิธีกรในวันนี้ครับ สำหรับการจัดงานประเพณีขึ้นเขาพนมรุ้ง ซึ่งจัดขึ้นในระหว่างวันที่ 4 ถึงวันที่ 6 เดือนเมษายน พุทธศักราช 2568 นั้นนะครับ มีกิจกรรมที่สำคัญอันประกอบด้วย การประกอบพิธีบวงสรวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สถิตอยู่ ณ ปราสาทพนมรุ้งครับ ตลาดอารยธรรมวนำรุง โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ซึ่งได้ดำเนินการเชิญชวนผู้ประกอบการสินค้าโอท็อปผลิตภัณฑ์ชุมชนกว่า 80 ร้านค้า มาออกร้านให้บริการพี่น้องประชาชนครับ เวทีวัฒนธรรมครับ โดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์ครับ ตลอดจนการจัดขบวนที่สวยสดงดงาม การตกแต่งสถานที่ และการเป็นเจ้าบ้านที่ดีในการต้อนรับนักท่องเที่ยว โดยอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นำโดยท่านศักรินทร์ คูณประโคน นายอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมด้วยอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้ง นำโดยท่านภาคภูมิ อยู่พูน หัวหน้าอุทยานประวัติศาสตร์พนมรุ้งครับ จากความงดงามที่เกิดขึ้นนั้นนะครับ ได้เรียงร้อยเป็นเรื่องราวที่สวยสดงดงามในวันนี้ จังหวัดบุรีรัมย์ครับ ได้เชื้อเชิญและเรียนเชิญท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ได้มาร่วมเป็นสักขีพยานนะครับ ได้มาร่วมชมความงดงามของภาพจำลองขบวนเสด็จของพระนางภูปตินทรลักษมีเทวี พร้อมด้วยเทพพาหนะทั้ง 10 นะครับ ที่จะเคลื่อนขบวนผ่านสายตาของท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน นับว่าเป็นโอกาสอันเป็นมิ่งมงคลในวันนี้นั่นเองครับ